เคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมแอปพลิเคชันบางตัวเนี่ยเราใช้แล้วรู้สึกดีๆ ใช้ง่ายไปหมด แต่อีกตัวหนึ่งกลับทำเราหัวร้อนจนอยากจะปาโทรศัพท์ทิ้งซะให้ได้ อะไรคือความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังซอฟต์แวร์ดีๆ ที่เราใช้กันทุกวัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบกันครับ เอาจริงๆคำตอบมันไม่ได้เกี่ยวกับโชคช่วยเลยนะครับ แต่มันคือเรื่องของกระบวนการที่ถูกคิดมาอย่างดี เพื่อสร้างคุณภาพใส่เข้าไปในซอฟต์แวร์ในทุกๆ ขั้นตอน คือตั้งแต่การออกแบบไปจนถึงโค้ดบรรทัดสุดท้ายเลยทีเดียว แล้วไอ้การสร้างคุณภาพที่ว่าเนี่ย เป้าหมายที่แท้จริงของมันคืออะไรกันแน่ เรามาดูกันครับ หัวใจสำคัญของมันไม่ใช่การมานั่งไล่จับบั๊กที่มันหลุดออกมานะครับ แต่เป็นการสร้างระบบที่ไม่ให้บั๊กมันเกิดขึ้นมาได้ตั้งแต่แรก ซึ่งพอทำแบบนี้ได้เนี่ย มันก็จะช่วยปรับปรุงการทำงาน ลดต้นทุนไม่จำเป็น และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือทำให้คนที่ใช้งานซอฟต์แวร์ของเรา เขามีความสุขครับ ปรัชญาเบื้องหลังเรื่องนี้มีชื่อเรียกเท่ๆว่า การประกันคุณภาพซอฟต์แวร์หรือ SQA คิดภาพตามง่ายๆนะครับ มันก็เหมือนการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันดีกว่ารอให้ป่วยแล้วค่อยไปหาหมอ นี่แหละครับ คือการทำงานเชิงรุก ไม่ใช่รอแก้ปัญหา ทีนี้อาจจะมีบางคนสับสนระหว่างคำว่าการประกันคุณภาพหรือ QA กับการควบคุมคุณภาพหรือ QC นะครับ ให้ลองนึกภาพโรงงานผลิตรถยนต์ตามนะ QA เนี่ยคือการออกแบบและปรับปรุงสายการผลิตทั้งหมดเลย เพื่อไม่ให้มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น ส่วน QC คือการไปยืนอยู่ปลายสายพาน และคอยตรวจสอบรถคันสุดท้ายที่ออกมาว่ามีตำหนิตรงไหนหรือเปล่า เห็นไหมครับ อันหนึงเน้นที่กระบวนการ ส่วนอีกอันหนึงเน้นที่ตัวผลิตภัณฑ์ ซึ่งแนวคิดเชิงรุกแบบนี้จะตั้งอยู่บนหลักการสำคัญ 5 ข้อด้วยกันครับ แต่ข้อที่ถือว่าเป็นหัวใจของเรื่องนี้เลยก็คือ ป้องกันดีกว่าตรวจจับ เพราะมันก็แน่นอนอยู่แล้ว การกันไม่ให้ปัญหาเกิด ย่อมดีกว่าการต้องวิ่งไล่ตามแก้ทีหลังเสมอ ในกระบวนการนี้มันมีอีก 2 คำสำคัญที่เราต้องรู้จักครับ คือ verification กับ validation ฟังดูเผินๆอาจจะคล้ายกันนะ แต่จริง ๆ แล้วต่างกันมากเลยครับ verification เนี่ยคือการถามตัวเองว่าเรากำลังสร้างของได้ถูกต้องตามพิมพ์เขียวเป๊ะๆหรือเปล่า เหมือนเช็คส่วนผสมตอนทำอาหารว่าใส่ตามสูตรทุกอย่างไหม ส่วน validation จะถามในมุมที่กว้างกว่านั้นครับ คือแล้วไอ้พิมพ์เขียวหรือไอ้สูตรอาหารเนี่ยมันใช่สิ่งที่ลูกค้าต้องการจริง ๆ หรือเปล่า เหมือนกับการชิมอาหารที่ทำเสร็จแล้วว่า รสชาติมันถูกปากไหม เพราะว่าการทำตามสูตรเป๊ะๆ ก็ไม่ได้การันตีว่าจะอร่อยเสมอไปจริงไหมครับ เอาละครับ ประเด็นสำคัญก็คือ แล้วเราจะเปลี่ยนจากหลักการสวยๆ พวกนี้ไปสู่การลงมือทำจริงได้ยังไงคำตอบก็คือ การวัดผลครับ มันก็เหมือนคำพูดอมตะที่ว่า อะไรก็ตามที่เราวัดผลมันไม่ได้ เราก็ปรับปรุงมันไม่ได้ และในโลกของซอฟต์แวร์เนี่ยคำพูดนี้คือความจริงที่สุดเลยครับ และนี่แหละครับ คือจุดที่ซอฟต์แวร์เมตริกซ์เข้ามามีบทบาทสำคัญ มันคือเครื่องมือที่เราใช้เปลี่ยนสิ่งที่มันดูนามธรรมมากๆ อย่างคำว่าคุณภาพเนี่ยให้กลายเป็นตัวเลขที่จับต้องได้ และเข้าใจได้ครับ ซึ่งการวัดผลที่ว่าเนี่ยเราทำได้หลายระดับเลยนะ เราสามารถวัดกระบวนการในการพัฒนาว่ามันมีประสิทธิภาพแค่ไหน หรือจะวัดที่ตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นซอฟต์แวร์เองว่ามันมีคุณสมบัติดีหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งวัดความคืบหน้าของโครงการโดยรวมก็ได้เหมือนกัน โอเค หลักการมาเต็มแล้ว แล้วในทางปฏิบัติล่ะ ตัวเลขพวกนี้มันทำงานยังไงกันแน่ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า อ่ะ ลองจินตนาการดูนะครับว่าทีมพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยได้รับรายงานมา แล้วก็มีแค่ตัวเลขเนี้ยโดดๆเลย คือถ้าไม่มีบริบทอะไรเลย มันก็เป็นแค่ตัวเลขที่ไม่มีความหมายอะไรเลยใช่ไหมครับ แต่พอมีบริบทเพิ่มเข้ามาว่า เฮ้ โค้ดของเรามีแค่ 15%เท่านั้นนะ ที่ถูกทดสอบ โอ้โห คราวนี้มันกลายเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ดังมากๆในทันทีเลย Code Coverage เมื่อกี้เป็นแค่ตัวอย่างเดียวนะครับ จริง ๆ แล้วทีมพัฒนาเขาจะดูตัวชี้วัดหลาย ๆ อย่างประกอบกันไป ไม่ว่าจะเป็นมีบั๊กเฉลี่ยกี่ตัวในโค้ดแต่ละส่วน หรือว่าเวลาโดยเฉลี่ยที่ใช้แก้บั๊กแต่ละตัวเนี่ยมันนานแค่ไหน เพื่อให้เห็นภาพรวมของสุขภาพโปรเจกต์ทั้งหมดครับ แต่ต้องบอกว่าการเก็บข้อมูลเป็นแค่ครึ่งทางเท่านั้นนะครับ พลังที่แท้จริงของมัน คือการนำข้อมูลเหล่านั้นไปใช้เพื่อการตัดสินใจที่มันชาญฉลาดขึ้นต่างหาก ซึ่งกระบวนการใช้ข้อมูลเพื่อตัดสินใจอย่างชาญฉลาดที่ว่านี้ ก็มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการของมันครับว่า การตัดสินใจที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า DDMM มันคือวงจรที่หมุนไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดครับ เริ่มจากการรวบรวมข้อมูลจากเมทริกซ์ต่างๆ เอามาวิเคราะห์เพื่อหารูปแบบหรือความผิดปกติ แล้วใช้ข้อมูลเชิงลึกที่ได้มาเพื่อตัดสินใจอย่างมีหลักการ จากนั้นก็วัดผลกระทบที่เกิดขึ้น แล้วก็วนกลับไปเริ่มต้นวงจรใหม่อีกครั้ง วนไปเรื่อยๆ เพื่อให้ดีขึ้นตลอดเวลา และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือกลไกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ที่คอยแยกซอฟต์แวร์ธรรมดาธรรมดาออกจากซอฟต์แวร์ที่มันยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เราต้องกลับมามองแอปที่เราใช้ทุกวัน แล้วลองถามตัวเองดูเล่นๆนะครับว่าเบื้องหลังความง่ายหรือความหงุดหงิดที่เราเจอเนี่ยคุณภาพของมันดีแค่ไหนกันนะ